สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza kl มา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 ปิ๊กปิ๊กปิ๊กให้กินแล้ว มาดูมาดู มาดูเมื่อเขารู้ว่ามีโอ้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 เมื่อเขารู้มีของกินอยู่ในนี้ ใน ใน อะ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 เอ้ยเอ้ยทำยังไงเนาะทำยังไงเนาะทำยังไงเนาะดูฝาหม้อแม่แตกนะ อืม ลูกใครเป็นอย่างนี้มั่งเนาะฉลาดจริงๆเอามามาแม่ช่วยเออเออเออแก้วหยุด ตีนะ หยุด ตีเดี๋ยวนะ